สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง บิวตี้ ขยี้หวยค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปขยี้เลยค่ะ ที่หุ้นนิเคอิวันที่ สอง มีนาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ นิเคอิวันนี้นะคะ ขยี้กันไปเลยค่ะ ศูนย์และ ห้า ค่ะ สองตัวเจาะวันนี้นะคะ เจาะไปเลยค่ะ ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ค่ะ ศูนย์เก้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ และ ห้าเก้า ค่ะ สามตัวเจาะวันนี้นะคะ เจาะไปเลยค่ะ แปดสองศูนย์ ค่ะ เก้าห้าสี่ ค่ะ ทุกคนคะ แนวทางที่บิวให้ไป บิวจะเอาสองตัวที่ให้นะคะ วิ่งลูด สิบเก้า ประตูบนล่าง แต่หากใครที่ตามไม่ทัน แอดไลน์มาเลยค่ะที่ แอท บี ดับเบิลยู ที วาย แปดแปดแปด หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมง ดวงดีรับทรัพย์นะคะทุกคน